พี่กุ้งกดสิวเองค่ะ เจอกันกับ FC นะคะ ที่ห่างหายไป นานๆนะคะ ไม่ใช่ไม่คิดถึงนะ แต่เนื่องด้วยภารกิจและก็เวลา กับเคสเราไม่ค่อยชนกันเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็จะพยายามหาคลิปสวยๆ สิวสวยมาให้กับทุกคนได้ดู และได้ตามกันนะคะ อันนี้สิวของน้อง น้องยัง น้องอายุเท่าไหร่อะลูก
17ค่ะ
น้องอายุ 17 นะคะ สิววัยรุ่น สิวฮอร์โมน สิวจากการ เป็น แต่งหน้าเวลาเดินงานโรงเรียน กีฬาสี พวกนี้ก็ก่อให้เกิดสิวของ น้องได้นะคะ เสียงดังแต่ปุ๊บปุ๊บหนูได้ยินไหมลูก
ได้ยินค่ะ
หนูเก่งจังเลยลูก กดเองกับพี่กุ้งกดให้อันไหนเจ็บกว่ากัน
กดเอง
กดเองเจ็บกว่าใช่ไหม น้องกดเองก็จะเป็นรอยจากการกดนะคะ สิวของเขาเม็ดเล็กนะ อาจจะไม่ได้แบบ เห็นชัดมาก แต่ว่าพี่กุ้งอยากให้ เราได้ดูว่า สิวที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะเล็กมากๆค่ะเนี่ย บางทีเรามองเหมือนไม่ใช่สิวแต่มันฝังเนี่ยนะ ฝังอยู่ในผิวเนี่ยค่ะ ต้องกดออกนะคะ พี่กุ้งถึงได้ย้ำว่าสิวอุดตัน ให้กดนะเนี่ยคือน้องกดเองเนี่ยเห็นไหม กดเองสร้างรอยไว้ เนี่ยพี่กุ้งกดเห็นไหมมันจะต่างกันนะ กดเองกับรอยพี่กุ้งกด ไหวไหมลูก
ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ นี่นะอึ๊บขยับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือน้องกดเอง แต่เราจะมาซ้ำให้เพราะว่าดูว่าถ้ามันยังมีหัวอยู่ ก็จะกดให้เขานะคะนิดนึงแล้วลูกนะเนี่ยนะ การที่ไม่อยากให้กดเองในเรื่องของสิวอุดตันน่ะก็เพราะเหตุนี้แหละลูก เพราะว่าถ้าหนูเอามันออกไม่หมดอ่ะ เนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีหัวค้างอยู่ ถ้าเราเอาออกไม่หมดอ่ะมันก็จะเป็นรอยช้ำ แล้วก็อักเสบ ทิ้งรอยดำได้ แต่ถ้าเทคนิคพี่กุ้งกดสิว เราจะกดเห็นนะ เรากดออกให้ทันที อันนี้คือน้องกดไปแล้ว อ่ะพี่พีต่อมานิดนึงอ่ะ น้องเก่งมากลูกหลับตานะลูกนะไฟจะได้ไม่เข้าตาหนู เก่งสุดๆเลยลูก จะหายนะ เคยดูคลิปพี่กุ้งจำได้ไหมคะพี่กุ้งบอกว่า ลักษณะหัวสิวของผู้หญิงกับผู้ชาย เม็ดสิวจะต่างกันของน้องผู้หญิงรูขุมขนเขาจะเล็ก หัวจะไม่ใหญ่ แต่ถ้าเป็นผู้ชายหัวจะใหญ่ นะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะให้น้องเบรกนะคะแล้วเราก็จะมาตามต่อกันตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้เลยนะคะฝากให้กำลังใจน้องหน่อยนะแล้วก็ที่สำคัญทุกครั้งหลังจากการกดสิวเรียบร้อยนะคะพี่กุ้งจะทำการเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอ็มไซพืชตัวนี้ค่ะช่วยในเรื่องของลดความมันกระชับรูขุมขนนะคะแล้วก็ตัวฝาจุกมันไม่อยู่ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะเราใช้ละลายหัวสิวค่ะช่วยลดเชื้อสิวลดการอักเสบของผิวนะคะ แล้วก็ทำให้หัวสิวหลวมกดง่ายลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวราเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวบำรุงผิวค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะตัวมาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิว ใช้ในเรื่องของการล้าง สารเคมีใต้ผิวลดการอักเสบการระบมผิวหลังจากการกดสิวด้วยเทคนิคของพี่กุ้งกดสิวค่ะฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ